ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านายพศิน ศรีปาน ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 4 ผู้ขอรับการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านายพศิน ศรีปาน เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2530 ปัจจุบันอายุ 34 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 83 หมู่ที่ 5 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติด้านการปฏิบัติงาน ปีพุทธศักราช 2556 เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดหินดาด กระแสบุญชูอุทิศ อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ปีพุทธศักราช 2562 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1โรงเรียนบ้านหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 รวมอายุราชการ 8 ปี 3 เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศิลปะ การงานอาชีพ สุขศึกษาและพละศึกษา คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งสิ้น 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 2. งานบริหารงานวิชาการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือปฏิบัติตามกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านวิชาการที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทน และมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสถานศึกษา และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่นการปลูกผักสวนครัว การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงปลา เป็นต้น ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุม อบรมทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในวิชาชีพอยู่เสมอ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม จัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคนอย่างเท่าเทียม เพื่อวางรากฐานชีวิตให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ และมีพัฒนาการสมวัย ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ และนำไปใช้ประโยชน์อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรืองานที่ได้รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ได้แก่ การประชุม อบรมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าเอกสารทางวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ได้แก่ การจัดทำเอกสาร ใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบ แบบฝึกทักษะ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ และให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน 6 ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน 6 สูงขึ้น ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละกำลังกาย กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดมั่นผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอปฏิญาณตนว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉานโดยไม่ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ